คลิปนี้เรามาดูวิธีการเลี่ยมล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตที่มีขอบบางๆนะครับ เดี๋ยวจะเป็นการเลี่ยมแบบสามห่วงนะครับเดี๋ยววันนี้จะมีเทคนิคการเดินน้ำยาด้วยนะครับและการเข้าแกนนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นล็อกเก็ตที่มีขอบนะครับมิลเดียวนะครับ ขอบซึ่งบางมากๆนะครับเพื่อนๆถ้าเรากดโดยการกดลักษณะปกติก็มีโอกาสที่จะหลุดแกนได้ง่ายนะครับแล้วก็อาจจะมีอากาศ โอกาสที่ ล็อกเก็ตจากกระเทาะนะครับก็มีโอกาสนะครับเพราะเกิดจากการบีบรัดนะครับไม่ว่าจะเป็น บางทีอาจจะล็อกแน่นนะครับ นี่ครับมาดูล็อกเก็ตมาดูวิธีการล็อกนะครับเครื่องมือที่เราทำไปเมื่อวานนี้ได้ใช้งานแล้วนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวเราคุณมีเขียงที่เป็นโฟมลักษณะนี้นะก็ เอาไว้เพื่อ ไว้ใช้กับ งานพวกนี้แหละครับเพื่อนเห็นไหมฮะเวลาเรากดนะครับเวลาเรากดหรืออะไรอย่างเงี้ย พระองค์นี้เราจะเข้าแกนโดยการเอาตะกรุดลงด้านล่างไม่ได้นะครับ นะครับถ้าล็อกเก็ตมาเป็นลักษณะนี้นะครับมีฝังตะกรุดฝังพลอยฝังอะไรเงี้ยครับเราจะต้องใช้ด้านหน้าคว่ำลงแล้วก็กดจากด้านหลังอย่างนี้แหละครับเพื่อน เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันก่อนนะครับ ส่วนการวาดนะครับวาดลักษณะนี้ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับเพราะเรายังไม่ใช้การกดนะครับ อันนี้จะเป็นแกนนะครับแกนใสสามมิลนะครับเดี๋ยวจะทำเป็นสามห่วงนะครับเพื่อนเราก็ตัดมาเป็นวงกลมประมาณนี้แหละครับตัดมาเป็นวงกลมก่อนเลยนะครับแล้วเราก็นะครับร่างภาพเข้าไปลึกๆคือตัวนี้ยังไม่ใช่เส้นที่แท้จริงนะครับเพียงแค่เราวาดลึกเข้าไปวงในก่อน เพื่อที่เราจะเจาะ นะครับ อันนี้เราดูคำนวณดูซิว่าเราจะทำสามห่วงอะคริลิกแค่นี้จะพอไหมนะครับ นี่เป็นการคำนวณเฉยๆนะครับเพื่อนๆซึ่งมันเหลือเฟือครับเหลือเฟือ แต่ผมจะไม่ตัดมาเป็นอย่างนี้นะครับจะตัดเป็นวงกลมนี่แหละครับในการเดินน้ำยานะครับมันก็จะเดินง่ายนิดนึง เดี๋ยวเราไปเอาไอ้ตัวข้างในนี้ออกก่อนนะครับ ออกก่อนนะครับนี้ยังไม่ใช่เส้นจริงๆนะครับเพื่อน ครับเดี๋ยวเรามาลบก่อนเพราะว่าเมื่อกี้นี่มันวางลำบากใช่ไหมครับให้เราวาดให้เล็กกว่าเหรียญ ไว้ก่อนแล้วก็มาฉลุทิ้งฉลุทิ้งรอบนึงเสร็จ ครั้งนี้แหละครับจะเป็นเส้นของจริง เราก็มาวาดอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ งานมันสองขั้นตอนนะครับแต่ว่ามันจะได้งานที่ชัวร์นะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็วาดปกติเลย วาดให้พอดีขอบนะครับ ให้พอดีขอบ นะครับ นี่ผมยกขึ้นวาดให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับนี่วาดลักษณะนี้นะครับ นี่ อ๋อ วาดลำบากขึ้น ครับเล็งให้ดีนะครับเพื่อน นะครับ ถุงนิ้วผ้าอย่างนี้มีขายอยู่สิบอันยี่สิบบาทนะครับมีอยู่ขายทั่วไปร้านที่รักก็มีนะครับ นี่ครับก็จะได้เส้นที่แท้จริงนะครับนี่คือเส้นที่ พระนะครับจะเข้าไปล็อกแกนแต่ เราจะทำการเซาะร่อง เหมือนเดิมเราจะต้องเผื่อเข้ามาประมาณหนึ่งมิล เพื่อนๆจะต้องไปตะไบเผื่อนะครับ ตะไบเผื่อไว้ภายในหนึ่งมิลอย่างนี้นะครับเหมือนที่ผมแนะนำไปเมื่อวานนี้นะครับ โอเคนี่ครับตะไบมาแล้วนะครับตัดภาพมาเลยนะฮะ ก็จะเหลือประมาณนี้ครับประมาณหนึ่งมิลเนี่ยแหละครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ เราตะไบมาแล้ว นี่ เสร็จแล้วเราก็ใช้มีดขูดแกนนะครับขูดแล้วก็ขัดกระดาษทราย <coughs> นี่ครับ ใช้พวกปลายคัตเตอร์ก็ได้นะครับ ขูดเสร็จกระดาษทรายเบอร์สามร้อยยี่สิบกับเบอร์แปดร้อยก็พอ นะครับพอลงเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ทำการเซาะร่องนะครับ เซาะร่องเหมือนวิธีการที่เราทำเมื่อวานนี่แหละครับคือหมุนเซาะไปเรื่อยของเราเห็นไหมฮะ ได้ประโยชน์แล้วครับคราวนี้นะครับไม่มีหลุดแกนนะครับใช้กันยาวๆและแรงบีบก็น้อยนะครับทำให้ล็อกเก็ตไม่กระเทาะเปลือกออกนั่นเองนะครับ เนี่ยครับเซาะ เซาะไปเรื่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีอะไรทำก็เซาะแกนเล่นนะครับจะได้ถนัด นี่ครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ทำให้งานของเราออกมาแล้วก็ค่อนข้างสบายใจ ขณะปัดเงาขณะตะไบเราไม่ต้องกลัวว่าล็อกเก็ตเราจะหลุดแกนหรือว่าจะมีการกระเทาะของล็อกเก็ตออกมานะครับนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆมันก็จะได้ร่อง ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ร่องประมาณนี้เลย ซึ่งมันจะพอดีกับ เจ้าตัวล็อกเก็ตที่มันบางๆ นะครับพอดีกับความต้องการของเรานั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ลอกพวกกระดาษออกแล้วก็ มา ใช้น้ำยาปาดภายในเสร็จแล้วเราก็มายิงไฟฟู่เบาๆนะครับ ขั้นตอนเมื่อกี้อาจจะ ลืมถ่ายไปนะครับเห็นไหมฮะ ใช้ไฟฟู่เป่าแกนเหมือนเมื่อวานนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปเมื่อวานก็จะเห็นภาพชัดเจนนะครับ เนี่ยครับ ค่อยๆเป่าไปแค่นี้แหละครับมันก็จะได้ความใสในระดับหนึ่งเห็นไหมครับ ถือว่าโอเคเลยครับ นี่เสร็จแล้วง่ายๆครับเพื่อนๆเราจะต้องคว่ำหน้านะครับเพราะว่าล็อกเก็ตอันนี้มีตะกรุดนะครับตะกรุดเงินที่เขาลงเอ่อเขาฝังมาถ้าเราใช้ตะกรุดคว่ำแล้วเรากดนะครับตะกรุดอาจจะบุบได้นะครับเราต้องใช้หน้าคว่ำลงอย่างนี้นะครับ กับบล็อกตัวเมียที่มี รูออกมาแล้วประมาณนี้ครับแล้วก็มันจะพอดีนะครับเพื่อน ลนให้อ่อนแล้วก็เข้าปกติเลยนะครับ เห็นไหมครับเขาจะเข้าแบบเข้าพอดีสวมได้พอดีเลยเห็นไหมฮะ นี่คืออยู่แล้วนะครับเนี่ย คือเจ้าตัว ตัวชิ้นงานเราเข้าไปอยู่ในแกนที่เราเซาะร่องได้สบายๆนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะหลุดแล้วคราวนี้เห็นไหมฮะ ไม่ต้องกลัวล็อกเก็ตกระเทาะนะครับ นี่ เครื่องมือของเราได้ใช้งานจริงนะครับใช้งานจริงได้จริงนะครับแล้วก็งานออกมาเพื่อนๆก็สบายใจได้นะครับ เราเป่าลมช่วยนิดนึงนะครับให้เขาเย็นตัวเร็วๆนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เราหาวิธีการหนุนนะครับถ้าเราเอาทางเจ้าตัวตะกรุดลงด้านล่างแล้วเรากดจากหน้ามานะครับตะกรุดเขามีสิทธิ์บุบได้นะครับพระอาจเสียหายนั่นเองนะครับเพื่อน แต่ถ้าด้านหลังเรียบก็ไม่เป็นไรครับ หลังเรียบก็กดปกตินะ ครับ เห็นไหมครับง่ายไหมครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ไปกดฝา กดฝาหน้าฝาหลังมานะครับเตรียมเดินน้ำยากันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูวิธีการเดินน้ำยา พระสามห่วงนะครับที่เพื่อนๆถามมาไว้นะครับ นี่ เห็นไหมครับเราจะได้แกนพระเข้าแกนที่สวยงาม นะครับ เพื่อนไปกดฝามานะครับ เดี๋ยวเราจะเดินจากด้านหลังก่อนนะครับเพราะว่าผมจะเก็บความปลอดภัยก่อนนะครับตัวนี้ ด้านหลังเขามีตะกรุดใช่ไหมฮะเราจะไม่อยากให้เขาไปกระทบกับอะไรผมจะเก็บงานจากจุดนี้ก่อน เพื่อให้จุดนี้ปลอดภัยนะครับส่วนด้านหน้าก็สบายๆเนี่ยครับนะฮะ นี่ ครับเดี๋ยวเดินจากด้านหลังก่อนนะครับ เลือกดูฝาไหนที่ นะครับ ฝาไหนที่โป่งน้อยกว่านะครับให้มาอยู่ด้านหลังนะครับ วัดโดยระดับสายตานะครับเพื่อนถ้าวัดไม่ได้ก็คือเสมอกันแล้วก็เลือกฝาไหนก็ได้นะครับ นะครับเล็งให้ตรงปกตินะครับ เล็งให้ตรงเลย นี่ครับ <coughs> การวางใบมีด นะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าวางปกติเลยนะครับ เพื่อนๆจำเทคนิคของเราได้ไหมครับ ปกติแบบนั้นเลยนะครับ นี่ครับ เสียบใบมีดล่างข้างบนก็จะเป็น พวกเศษอะคริลิกหนึ่งมิล ง้างไว้นะครับ แต่ใบมีดจะห่างออกจากขอบกระจกมากกว่าปกตินั่นเองนะครับ แต่ลักษณะการวางใบมีดวางเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูการเดินน้ำยานะครับ นี่ นี่ครับเดินจากท้ายขึ้นบนเพราะว่าด้านล่างคือหูห่วงห่วงที่สามนั่นเอง ปล่อยน้ำยาปกติมือกดไว้นิ้วโป้งกดไว้ดึงใบมีดออก นี่นี่คือห่วงล่างห่วงแรกได้แล้ว ที่สองกดไว้ดึงออกเห็นไหมฮะ ผมดึงใบมีดง้างออกเห็นไหมครับ ข้างบนเขาเปิดไว้รออยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับ นี่ดึงใบมีด งัดขึ้นนิดนึงเห็นไหมครับ พอเราบีบน้ำยาปุ๊บเขาจะไล่เต็มหน้าเสือเราเลยครับเห็นไหมฮะ คือดึงใบมีดออกมาแล้วก็งัดช่วยนิดนึงเนี่ยครับลักษณะเดียวกันเห็นไหมครับดึงใบมีดออกประมาณนี้ครับ แล้วก็ยิงน้ำยาเข้าไปเนี่ยครับเต็มแล้วดึงใบมีดออก สบายสบายเห็นไหมครับห่วงสองห่วงสามเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เหลือแค่ข้างบน นี่ข้างบนก็ทำสูตรเดิมของเรา ค่อยๆเติมน้ำยาเข้าไปเติมซ้ายเติมขวาให้น้ำยาเขาวิ่งเข้าเต็มขอบนั่นเองนะครับนิ้วชี้ประคองดึงออก นี่ แค่นี้เองครับเรียบร้อยแล้ว การเดินน้ำยาสามห่วงก็คล้ายๆกันเพียงแค่เรา ช่วงเดินซ้ายขวาคือเรา งัดนั่นเองนะครับคือดึงตัวหนีบออกแล้วก็งัดใบมีดขึ้นตอนเดินน้ำยา เหมือนที่ผมทำให้เพื่อนๆได้ชมกันนั่นแหละครับทีนี้น้ำยาเขาก็จะเข้าไปเต็มหมดทุกสัดส่วนไม่มีขาดนะครับ <coughs> น้ำยาเขาจะเต็มพอดีนะครับ ทิ้งไว้สามนาทีขึ้นไปนะครับเพื่อป้องกัน การบีบตัวนะครับถ้าน้ำยาแห้งไม่สนิทแล้วเราไปเดินฝาหลังอาจจะมีการเซตตัวของน้ำยาที่รุนแรงจนทำให้ฝายุบเข้ามานั่นเองนะครับ ถ้าเราปล่อยให้แห้งเนี่ยการเซตตัวก็จะมีแค่น้ำยาฝาหลังซึ่ง ก็ไม่รุนแรงมากนะครับ เห็นไหมครับ ผ่านไปแล้วสักสามนาทีสี่นาทีผมก็เอาออกมาดูครับ เห็นไหมครับน้ำยาก็จะเต็ม <coughs> ทีนี้เราจะทำสามห่วงก็สบายๆนะครับเห็นไหมฮะ เต็มเปี้ยนะครับ <coughs> วางใบมีดเหมือนเดิมแต่เพียงใช้เทคนิคการงัดช่วยตอนที่เราเดินนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็รีเข้าไปดูบ่อยๆรีดูย้ำๆดูซ้ำๆแล้วลองทำตามนะครับก็จะชินเองนะครับ ย้อนกลับไปดูแล้วก็ทำตามย้อนกลับไปดูแล้วก็ทำตามนี่ฮะ นี่ครับวางใบมีดเหมือนเดิมเลย <coughs> เดี๋ยวเราจะเดินจากด้านล่างก่อนเดินจากห่วงที่สามด้านล่างก่อนนะครับ กับการเผื่อปีกผมเผื่อมาคำนวณพอดีแล้วนะครับว่าสามารถวาดหัวบัววาดอะไรได้พอดีไม่ขาดไม่เกินนะครับ เกินไม่เป็นไรแต่ไม่ขาดนะครับ เหมือนเดิม <coughs> เดินจากตูดขึ้นเลย ครับนิ้วโป้งกดช่วยเบาๆนะครับไม่ต้องถึงกดแรงนะครับเพื่อน กดเบาๆนะครับ ดึงไม้มีดออก แล้วก็หนีบปกตินะครับหนีบไปเลยเนี่ยหัวบัวด้านล่างได้แล้วเห็นไหมครับความสวยงามได้แล้ว ดึงออกนะครับ ฉีดน้ำยาเข้าไป นะครับเติมน้ำยาเข้าไปนะครับ แล้วก็งัดเบาๆงัดนี่ครับ แล้วก็หนีบปุ๊บน้ำยาก็จะเต็มแล้วก็จะไล่ขึ้นไป บนหัวข้างหัวเองครับเห็นไหมฮะแล้วก็มาทำฝั่งนี้นะครับ ทำไปใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับเพื่อน ดันใบมีดมาปุ๊บ ปุ๊บ เต็มนะครับ นี่แล้วสุดท้าย เราก็เติมซ้ายเติมขวาไป <coughs> นะครับ ถึงจุดนี้แล้วชิวๆแล้วใช่ไหมครับเพื่อน นี่ครับค่อยๆหนีบไปก็ได้นะครับ นะครับค่อยๆฝึกค่อยๆทำไป นะครับนี่ นี่ครับบีบเดือดนะครับเติมน้ำยาหน่อยถ้ามันขาดก็กดปล่อยหนีบแค่นั้นเองครับเรียบร้อย <coughs> ผ่านไปสักห้านาทีนะครับห้านาทีเราก็ เดี๋ยวเราจะเอาตัวหนีบออกแล้วเราก็วาดนะครับ วาดว่าเราจะเอาแบบไหนทรงไหนแล้วเราก็เลื่อยมาเลื่อยเสร็จแล้วเราก็ไปแช่น้ำนะครับให้เขาได้เซตตัวเร็วๆนะครับ เลื่อยเสร็จแล้วเราไปแช่น้ำนะครับ <coughs> นะครับทิ้งไว้ นี่เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับเพื่อนๆก็นำไปฝึกฝนกันนะครับสำหรับการเดินน้ำยาแบบพระที่มีต้องการความปีกกว้างเพื่อที่จะทำสามห่วงสี่ห่วงอะไรกันแล้วแต่ไหมครับ ครับ เห็นไหมครับน้ำยาเขาก็จะเต็มขอบ สบายๆนะครับ เพื่อนๆก็จะได้พื้นที่ในการทำสามห่วงนะครับโดยไม่มีการกระด้างกระดอนของน้ำยา นะครับ ครับจุดนี้ก็ค่อยๆฝึกฝนกันไปนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวมันก็เป็นเองพลิกแพลงเองได้หมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานของเรานะครับนี่ นะครับผลงานการเดินสามห่วงล็อกเก็ตแบบเซาะล่องนะครับ นี่เสริมกระหนกไปนิดนึงนะครับ เพิ่มความ สวยงามความพลิ้วไปสักนิดนึงนะครับ จุดนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะออกแบบเลยนะครับว่าจะ ชอบลักษณะไหนนะครับ แต่สิ่งสำคัญคือเราจะต้องเดินน้ำยาให้เขาเนียนนะครับแล้วเราจะแต่งแบบไหนก็ ชิวๆแล้วครับ เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นงานใสธรรมดาเสริมกระหนกนิดนึงนะครับ นิดนึงนิดนึง เอาไปดัดแปลงเอาไปฝึกฝนได้เลยนะครับ หัวใจสำคัญก็คือการเดินน้ำยานั่นเองนะครับ ถ้าใสจากภายในแล้วเพื่อนๆไม่ต้องห่วงแล้วครับ ภายนอกเราแต่งเติมได้นะครับเราขัดเราแต่งได้แต่ภายในเนี่ยต้องใสสะอาดอย่างนี้มาก่อนนะครับ แล้วเพื่อนๆจะเจอผลงานที่เพื่อนๆปลื้มนะครับ นี่ครับ นี่ สามห่วง เดี๋ยวคลิปต่อไปนี้มันจะเป็นการเลี่ยมแบบเก็บห่วงนะครับแต่ผมจะมีเทคนิคการทำเจ้าตัวแกนใส่เดี๋ยวมาเพิ่มเติมเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับการดึงเชือกนั่นเองนะครับเจอกันคลิปต่อไปนี้ครับ สวัสดีครับ